ปลายเดือนเมษายน ทะเลสาบโวเทเซเต็มไปด้วยธรรมชาติที่แสนงดงาม และสิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้ผิวน้ำที่ไม่มีใครมองเห็น ปลาจำนวนมากขึ้นมาจากจุดที่ลึกที่สุดของทะเลสาบ มุ่งหน้าไปยังไรฟินิสบาสแควน้ำที่ใหญ่ที่สุดของทะเลสาบโวเทเซ พวกมันต่อสู้กับกระแสน้ำมุ่งหน้าขึ้นไปยังต้นน้ำ นี่คือปลาดานูบเลก ปลาหายากที่หาไม่ได้จากที่อื่นนอกจากคารินเทีย ในฤดูใบไม้ผลิปลากว่า 50,000 ตัวต่อวันออกจากทะเลสาบในไรฟินิสบาส เช่นเดียวกับแซลมอน แซลมอนมีขนาดราว 30 เซนติเมตร ทวนกระแสน้ำที่แคบและมีหินขวางกั้น100 กว่าปีก่อน ชาวบ้านจับปลาพวกนี้โดยใช้ถังขวางกั้นลำน้ำและนำปลาไปให้หมูของพวกเขากิน ปัจจุบันพวกมันถูกคุ้มครองตลอดทั้งปี เพราะสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ ทะเลสาบโวเทเซคือทะเลสาบที่เต็มไปด้วยมนุษย์ แต่สิ่งมีชีวิตที่มักหลีกเลี่ยงมนุษย์อยู่ที่นี่อีกด้วย นกเป็ดผีใหญ่ นกเป็ดผีใหญ่กว่า 80 คู่อาศัยอยู่ที่นี่ทั่วทั้งทะเลสาบ เป็นบ้านหลังใหญ่ที่สุดของนกเป็ดผีใหญ่ในออสเตรีย นกเป็ดผีใหญ่ดูสภาพทั่วไปเหมือนเป็ด แต่พวกมันไม่ใช่เป็ด ต้นกกเป็นสิ่งสำคัญต่อมัน พวกมันปกป้องต้นกก เพราะพวกมันใช้ต้นกกสำหรับทำรัง ในเดือนเมษายน นกเป็ดผีใหญ่จะหาคู่ และเริ่มพิธีการผสมพันธุ์ของพวกมัน ตัวผู้และตัวเมียมีลักษณะเหมือนกัน แทบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะแยกลักษณะของพวกมันออก นกพวกนี้เริ่มต้นการผสมพันธุ์ในปีที่2และพวกมันชอบสร้างรังที่สามารถลอยน้ำได้ไปตามแนวของต้นกก ทั้งตัวผู้และตัวเมียช่วยกันสร้างรังซึ่งใช้เวลาราว 6-8 วัน รังที่ลอยน้ำของพวกมันถูกสร้างจากต้นกกและพืชน้ำ ตัวเมียจะวางไข่ 3-4 ฟองซึ่งทั้งคู่ผลัดกันฟักไข่ ลูกนกฟักออกหลังจากผ่านไป 30 วันลูกนกจะมีสีแตกต่างจากพ่อแม่ของพวกมัน แม้ว่าลูกนกจะสามารถว่ายน้ำได้ทันทีหลังจากเกิดแต่พวกมันก็อาศัยอยู่ในรังที่ที่พ่อแม่ของนกให้อาหารแก่พวกมัน อาหารโปรดของลูกนกก็คือปลาเล็กๆ ยังมีนกน้ำที่อาศัยอยู่ตามชายฝั่งของทะเลสาบเวอร์เทเซ เพื่อผสมพันธุ์ นกคูดยูเรเชีย นกสีดำนี้มีจุดสีขาวบนหน้าผากของพวกมัน พวกมันถูกจัดอยู่ในวงนกอัญชัน มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับนกอัญชันมากกว่าเป็ดและห่าน เช่นเดียวกับนกเป็ดผีใหญ่ พวกมันสร้างรังที่ลอยน้ำจากส่วนของพืชที่ตายแล้ว ผ่านไป 23 วัน ลูกนก 4-5 ตัวฟักออกมา ลูกนกมีสภาพเหมาะสมกับการใช้ชีวิตในน้ำและมันสามารถว่ายน้ำได้ในทันที พวกมันจะอยู่ใกล้กับพ่อแม่นกเสมอ พ่อแม่นกจะให้สัตว์เล็กๆและพืชเป็นอาหารแก่ลูกนก ประชากรนกคูดยูเรเชียที่ทะเลสาบเวอร์เทเซมีเพิ่มขึ้นอย่างมากตั้งแต่ปี 1960 พวกมันไม่กลัวมนุษย์ 10 สัปดาห์ผ่านไป ลูกนกเป็ดผีใหญ่มีขนาดพอๆกับพ่อแม่ของมัน พวกมันยังมีขนนกที่เป็นเหมือนตอนมันฟักมาใหม่ๆพ่อแม่นกเริ่มค่อยๆหยุดป้อนอาหารแก่พวกมัน จากนี้ไปพวกมันต้องออกหาอาหารเอง เป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดก่อนที่ลูกนกจะต้องออกไปใช้ชีวิตของมันเอง เมื่อมนุษย์มายังทะเลสาบแห่งนี้ช่วงแรกๆพวกนกก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าได้ หลังจากนั้นมันก็จะเริ่มเคยชินกับมนุษย์และไม่เกรงกลัวใดๆ การท่องเที่ยวและธรรมชาติสามารถเติบโตไปพร้อมๆกันได้ วอเทอร์เซยังมีชื่อเสียงจากสถาปัตยกรรมอีกด้วย ทางรถไฟเริ่มก่อสร้างเมื่อปี 1863 และเป็นครั้งแรกที่รถไฟมาถึงที่นี่ การเดินทางเข้ามาพักร้อนก็เริ่มต้นขึ้น จักรพรรดิฟรานโจเซฟเป็นแขกประจำ สถาปนิกแฟรงค์บามการ์เนอร์และโจเซฟฮอฟแมน สร้างสิ่งที่หรูหรา ร่วมกับแรงบันดาลใจจากอาร์ตนูโวบาร็อก และบ้านในชนบทของอังกฤษ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือ วิลล่าอาร์มรัช และวิลล่าเอเดไวท์ สถาปนิกเหล่านี้ทิ้งร่องรอยของพวกเขาลึกลงไปในน้ำ เช่นกัน และบางส่วนของโครงสร้างยังคล้ายคลึงลิโดในเวนิส ในทะเลสาบมีปลาหลากหลายชนิด มีปลากว่า 21 ชนิดถูกพบที่นี่ แต่ที่นี่ยังไม่ใช่ทั้งหมด ทะเลสาบโวเทเซเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของปลากระพงและปลาไพ พวกมันเจริญเติบโตที่ริมฝั่งเกาะของทะเลสาบและแหลมของเกาะ ปลาไพซ่อนตัวระหว่างกิ่งไม้ของต้นไม้ที่ล้มลงมา รอคอยเหยื่อของมัน พวกมันสามารถมีขนาดยาวมากกว่า1 เมตร ปลาขนาดเล็กอย่างปลากระแหตกอยู่ในความเสี่ยง มันอาจจะกลายเป็นอาหารว่างสำหรับปลาไพ แต่ปลาที่ใหญ่กว่า ซ่อนอยู่ในโคลนใต้ทะเลสาบ ปลาตัวขนาดใหญ่อย่างปลาเวลส์ มันสามารถมีอายุได้นานกว่า100 ปี และมีน้ำหนักกว่า300 กิโลกรัม ปลาเวลส์ที่ถูกจับได้ในปี 1946 มันมีขนาดยาวกว่า2 เมตร 30 เซนติเมตร ปลาไพเป็นที่นิยมโดยเฉพาะการนำไปทำอาหาร พวกมันไม่ได้มีขนาดใหญ่แบบปลาเวลส์ ปลาไพมีขนาดเฉลี่ย 40-50 เซนติเมตร แต่บางครั้งก็มีคนพบมันที่ขนาดใหญ่สูงสุดกว่า1 เมตร 30 เซนติเมตร ทั่วทั้งทะเลสาบมีชาวประมงเชิงพาณิชย์เพียง5 คนเท่านั้น พวกเขาไม่ใช้เบ็ดตกปลาแต่ใช้อวนลอย ชาวประมงจับปลาเพียง4 ตันต่อปี ทะเลสาบบัวเทเซถูกใช้และหล่อเลี้ยงมนุษย์มานานหลายศตวรรษ ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจว่าไม่ได้มีเพียงสิ่งมีชีวิตท้องถิ่นเท่านั้นที่อาศัยอยู่ที่นี่ ปลาแสงอาทิตย์เป็นสัตว์อพยพที่โดดเด่นที่สุด มันมาจากอเมริกาเหนือ ปลาแสงอาทิตย์ถูกพบในน่านน้ำเยอรมันช่วงต้นปี 1880 บางทีมันอาจจะถูกปล่อยมาจากพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำส่วนตัว 20 ปีผ่านไปปลาต่างถิ่นนี้ก็มาอาศัยอยู่ในทะเลสาบบัวเทเซ และเพิ่มจำนวนขึ้นอย่างมหาศาล ปลาแสงอาทิตย์มีขนาดใหญ่สูงสุดราว 15-20 เซนติเมตรด้วยครีบหนามแหลมบนหลังของมัน ทำให้มันไม่มีศัตรูธรรมชาติในบ้านใหม่ของพวกมัน แต่ยังไม่มีรายงานผลกระทบของปลาแสงอาทิตย์ต่อประชากรปลาท้องถิ่นในทะเลสาบบัวเทเซ ท่าจอดเรือในคลาเกนฟูดเป็นสวรรค์สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกีฬาทางน้ำ แต่ถัดไปจากท่าเรือที่เต็มไปด้วยเรือขนาดเล็กและเรือยอชต์นั้นเป็นโลกที่สงบเงียบ อู่ขนาดเล็กที่มีท่าเทียบเรือทางด้านขวาบนน้ำ กว่าทศวรรษที่ผ่านมาคุณนายคูเมอร์เช็คใช้เวลาว่างของเธอที่ริมฝั่งทะเลสาบกับสามี ตกปลาและอยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติเป็นงานอดิเรกที่ชื่นชอบของพวกเขา และไม่มีอะไรผิดปกติเลยถ้าราว10 ปีก่อน คุณนายคูเมอร์เช็คไม่ได้ไปตีสนิทกับสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่ง นอกจากเลี้ยงเป็ดและห่านแล้วคุณนายคูเมอร์เช็ค ก็ยังเลี้ยงงูลูกเต๋าด้วย เธอโยนปลาเล็กๆลงไปในน้ำจากท่าเทียบเรือที่เธออาศัยอยู่ จากที่สังเกตงูลูกเต๋าดูมีความสุขดีกับการโผล่ออกมากินอาหารที่มันชอบ กำแพงระหว่างมนุษย์และสัตว์ขี้อายได้พังทลายลง กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับงูลูกเต๋าเป็นสิ่งที่แปลกใหม่มาก การเดินทางของสายน้ำมีความเชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์ของทะเลสาบโวเทเซ ทุกๆปีนักท่องเที่ยวถึง 175,000 คน มายังทะเลสาบด้วยเรือทุกขนาด การขนส่งทางน้ำเริ่มขึ้นเมื่อปี 1853 เมื่อบารอนเอ็ดเวิร์ด วอนฮาเบิร์ตก่อตั้งบริษัทเดินเรือบริษัทแรกในทะเลสาบบัวเทเซ สิ้นปี 1883 มีผู้โดยสารเรือกว่า 100,000 คนต่อปี สิ้นปี 1930 ตัวเลขผู้ใช้บริการพุ่งสูงถึง 230,000 คน มีเรือแห่งประวัติศาสตร์ในทะเลสาบบัวเทเซมีชื่อว่าเนปจูน เฮเรียส และทาเลีย เรือที่หลงเหลือจากอดีตกาล หลังจากให้บริการมา 75 ปี เรือทาเลียจะถูกแยกชิ้นส่วนในปี 1980 แต่มันก็รอดพ้นมาได้ เรือทาเลียเป็นหนึ่งในเรือกลไฟยุโรปที่หลงเหลืออยู่ หนึ่งในเรือยนต์ที่เก่าแก่อีกลำก็คือเรือรอเร็ว ถูกซ่อมบำรุง เรือรอเร็วยังคงให้บริการแก่แขก เพื่อย้อนคิดถึงวันวานในอดีตที่ผ่านมานานแสนนาน มีเรือเก่าแก่ให้บริการรอบทะเลสาบ 10 ลำ เรือใบ เรือยอชท์ที่สวยงามและเรือไฟฟ้ากลายเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งของทะเลสาบบัวเทเซ มีเรือแบบนี้อยู่ราว 1,500 ลำ จำนวนของใบอนุญาตเรือยนต์มีการจำกัด และมีการตรวจสอบอย่างเคร่งครัด เพื่อปกป้องสิ่งแวดล้อม มีใบอนุญาตเพียง 390 ใบเท่านั้น ตัวเลขใบอนุญาตไม่เคยเปลี่ยนแปลงมากกว่า 40 ปีแล้ว ตั้งแต่ปี 1954 ที่พระแม่มารีข้ามทะเลสาบด้วยเรือ ทุกๆปีในวันที่ 15 สิงหาคม ชาวคาทอลิกได้เฉลิมฉลองวัน Great Lady Day คนราว 1,000 คนขึ้นไปบนเรือ3 ลำเพื่อเข้าร่วมในการแสวงบุญ นารูปปั้นของพระแม่มารีที่มีชื่อเสียงจากสถานที่แสวงบุญแห่งฟาติมาของโปรตุเกส รูปปั้นต้นฉบับทำจากต้นไม้ซึ่งเสียหายไปเพราะลมและสภาพอากาศ ดังนั้นจึงมีการสร้างรูปปั้นใหม่ขึ้นมาแทนที่มีความแข็งแรงมากขึ้น กระนั้นก็ไม่ได้ส่งผลต่อผู้เข้ามาร่วมงานที่มีมากขึ้นเรื่อยๆเลย ปกติแล้วขบวนเรือประเพณีจะอยู่ในช่วงกลางคืน ท้ายที่สุดอรุณรุ่งมาเยือนพร้อมๆกับอากาศเย็นและทะเลสาบเริ่มเต็มไปด้วยหมอก ช่วงฤดูร้อนกำลังใกล้สิ้นสุดลงจำนวนนักท่องเที่ยวเริ่มลดน้อยลงทะเลสาบบัวเทเซเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาว ในสมัยโบราณ มีคำเล่าลือว่ามีมังกรอาศัยอยู่ในน้ำในทะเลสาบเวอร์เทเซหลังจากนั้นมังกรก็ถูกล้อมจับโดยใช้วัวเป็นเหยื่อล่อมังกร จากนั้นจึงฆ่ามังกร เป็นการระลึกถึงการปราบมังกร รูปปั้นมังกรจึงถูกสร้างในใจกลางเมืองของคลาเกนฟูร์ต และในพื้นที่ชุ่มน้ำในศตวรรษที่ 21 ก็มีสัตว์ที่เหมือนกับมังกรตัวเล็กๆอยู่หลายชนิด ที่นี่ในสวนสัตว์ที่มีชื่อเสียงสวนสัตว์แรปไทล์ กรมป่าไม้ของออสเตรีย ผู้ซึ่งดูแลทะเลสาบเวอร์เทเซ ได้ใช้พื้นที่อันเงียบสงบนี้ให้เป็นประโยชน์โดยการส่งกองเรือพิเศษออกไปทำงาน นักดำน้ำทำความสะอาด พวกเขาทำหน้าที่เก็บเอาสิ่งที่นักท่องเที่ยวทิ้งลงไปในน้ำในช่วงปีที่ผ่านมานี้ สิ่งของส่วนใหญ่ไม่ได้ถูกโยนลงไปโดยตรง บางส่วนมาจากอุบัติเหตุ หรือเกิดจากลมพัด ทำให้ตกลงไปในน้ำ แน่นอนว่าหน่วยดำน้ำทำความสะอาดไม่อาจเก็บกวาดขยะทั้งหมดได้เพราะนักดำน้ำมีจำนวนไม่มากเมื่อเทียบกับจำนวนของนักว่ายน้ำและนักท่องเที่ยวในแต่ละปี กฎหมายอนุรักษ์ทะเลสาบของแครินเทียเข้มงวดมาก ในปี 1960 เมื่อคุณภาพของน้ำเริ่มเสื่อมลงจากน้ำเสียในประเทศ รัฐบาลได้ดำเนินการอย่างรวดเร็วต่อผลกระทบนี้ คลองน้ำเสียถูกสร้างขึ้นรอบๆทะเลสาบ ตามด้วยบ่อบำบัดน้ำเสียในปี 1967 คุณภาพน้ำในทะเลสาบโบเทเซกลับสู่สภาพเดิมอีกครั้ง หลังจากนั้นเป็นต้นมาก็มีการตรวจสอบคุณภาพอย่างสม่ำเสมอ ปัจจุบันทางเทคนิคแล้วในน้ำนั้นมีสภาวะปกติและมีสารอาหารครบถ้วน ดังนั้นจึงเป็นน้ำที่ใช้ว่ายได้อย่างปลอดภัย และใช้ดื่มได้อีกด้วย เดือนตุลาคมม่านหมอกปกคลุมทะเลสาบ และป่าเริ่มเปลี่ยนสีสันอีกครั้ง เรือทาเลียออกเดินทางครั้งสุดท้ายในฤดูใบไม้ร่วง ทุกๆที่ในทะเลสาบเรือส่วนตัวถูกนำออกจากน้ำเพื่อเตรียมตัวสำหรับฤดูหนาวที่จะมาถึง ใกล้ๆกับเทือกเขาคาราแวน น้ำค้างแข็งและหิมะเริ่มปกคลุมพื้นที่รอบๆส่วนทะเลสาบโบเทเซก็พร้อมสำหรับฤดูกาลที่ 4 แล้ว หิมะหนาปกคลุมทุกพื้นที่ที่เมื่อช่วงไม่กี่เดือนก่อนเป็นสถานที่พักผ่อนและว่ายน้ำในช่วงฤดูร้อน แม้จะช่วงฤดูหนาวจะหนาวเย็นสุดขั้วทุกๆปีทะเลสาบโบเทเซก็ไม่ถูกแช่แข็งไปทั้งหมด ส่วนที่น้ำกลายเป็นน้ำแข็ง น้ำแข็งสามารถหนาได้ถึง 30 เซนติเมตร กลายเป็นลานสเก็ตที่ใหญ่ที่สุดในยุโรป ความหนาวเย็นและน้ำแข็งไม่ส่งผลกระทบต่อนาคยุโรป ปีที่ผ่านมามีฝูงนากขนาดใหญ่อาศัยอยู่ที่ทะเลสาบแห่งนี้ พวกมันเป็นผู้มาเยือนจากทางตอนเหนือของยุโรปที่หาได้ยาก เช่นเดียวกับนกอินทรีหางขาว แต่นกอินทรีหางขาวไม่ได้มายังทะเลสาบแห่งนี้ทุกๆปี งานของชาวประมงไม่เคยสิ้นสุด แม้จะมีอุณหภูมิต่ำกว่า0 ถึง 10 องศา ชาวประมงมืออาชีพโจเซฟ หอยนิกดึงอวนลอยของเขาขึ้นมา แต่เขาไม่ได้จับปลาไปทำอาหาร โจเซฟกำลังจับปลาโคเรกานอส ปลาโคเรกานอสผสมพันธุ์กันช่วงฤดูหนาว กระบวนการรีดเริ่มขึ้น ไข่นับพันๆฟองถูกรีดออกจากปลาตัวเมีย สเปิร์มของตัวผู้จะถูกนำไปใส่เพื่อผสมเทียม ไข่ปลาจะถูกผสมด้วยน้ำปริมาณมากพอสมควรเพื่อทำให้แน่ใจว่าไข่ทุกฟองได้รับการปฏิสนธิ จากนั้นไข่ปลาจะถูกนำไปยังโรงเพาะลูกปลาในเดลรัช ในตู้คอนเทนเนอร์แบบพิเศษ ไข่จะถูกเพาะภายใต้การควบคุมอากาศเย็น เมื่อถึงฤดูใบไม้ผลิถัดไป ไข่ที่ฟักออกมาเป็นลูกปลาจะถูกนำกลับไปยังทะเลสาบเวอร์เทเซ ฤดูหนาวยังปกคลุมทั่วทั้งทะเลสาบ แต่นักท่องเที่ยวกลุ่มแรกๆก็มาเยือนที่นี่เพื่อสัมผัสกับความมหัศจรรย์ของทะเลสาบ ไม่กี่เดือนต่อมา อากาศหนาวและหิมะจะหายไป ฤดูใบไม้ผลิจะกลายเป็นฤดูร้อนอย่างรวดเร็วที่สุดในออสเตรีย ที่ทะเลสาบเวอร์เทเซ มนุษย์และธรรมชาติอยู่ร่วมกันอย่างใกล้ชิด